วันศุกร์นี้จะครบรอบ สิบห้า ปีที่ Eddie Guerrero จากพวกเราไปแล้วนะครับ เพื่อให้เข้ากับช่วงเวลาเนี่ยสัปดาห์นี้เลยจะทำเป็นเรื่องของเอ็ดดี้ทั้งสองวันเลยนะครับ เดี๋ยวมีลงวันศุกร์อีกคลิปหนึ่งยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ Eddie Guerrero คือนักมวยปล้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของวงการ ตลอดเวลาที่อยู่กับ WWE เอ็ดดี้สร้างชื่อให้กับตัวเองจนก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์โลกได้ในที่สุด แต่แฟนๆก็ต้องมาพบกับข่าวร้าย เมื่อเอ็ดดี้เสียชีวิตลงในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ปี สองพันห้า แม้จะอยู่กับ WWE เพียงแค่ ห้า ปี แต่เอ็ดดี้ก็เป็นนักมวยปล้ำที่แฟนๆรัก และยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักมวยปล้ำรุ่นใหม่หลายๆคน เคิร์ตแองเกิลยกย่องให้เอ็ดดี้เป็นนักมวยปล้ำที่ยอดเยี่ยมที่สุดอันดับสองสำหรับเขา ส่วน WWE ก็จัดให้เอ็ดดี้เป็นนักมวยปล้ำที่ยอดเยี่ยมที่สุดอันดับห้าในประวัติศาสตร์ของ SmackDown ตลอดเวลาที่ผ่านมามีนักมวยปล้ำมากมายทั้งในอดีตและปัจจุบัน ออกมาแชร์เรื่องราวความประทับใจที่พวกเขามีต่อเอ็ดดี้ และนี่คือ ห้า เรื่องราวหลังเวทีของชายที่ชื่อ Eddie Guerrero ครับ ไม่อยากให้เรย์ถูกถอดหน้ากาก เรย์มิสเทริโอกับ Eddie Guerrero คือเพื่อนรักกันในชีวิตจริง บนสังเวียนทั้งคู่เปิดศึกกันหลายต่อหลายครั้ง มีแมตช์เจ๋งๆร่วมกันมากมาย เหตุการณ์ที่เรย์ไม่อยากถูกถอดหน้ากากเกิดขึ้นในแมตช์ชิงแชมป์ครุยเซอร์เวทของ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ในศึกฮาโลวีนฮาวอกปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด แมตช์นี้มีการวางแผนเอาไว้แล้วว่าเรย์จะต้องแพ้และถูกถอดหน้ากาก เรย์นั้นไม่โอเคกับแผนนี้เลยแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะเอริกบิชอปไม่สนใจ เอาแต่ขู่ว่าถ้าไม่ทำจะโดนฟ้อง แล้วก็เป็นเอ็ดดี้ที่เข้ามาคลี่คลายสถานการณ์ เพราะเอ็ดดี้ก็ไม่อยากเห็นเรย์ไม่สบายใจ เลยช่วยสนับสนุนเต็มที่ ผมไปถึงที่นั่นก่อนปล้ำวันหรือสองวันนี่แหละ ผมเห็นเอริกบิชอปอยู่ที่บาร์เบตตี้บุ๊บที่ เอ็ม จี เอ็ม Grand ผมต้องการคุยกับเขา มันเป็นการคุยกันที่สั้นมาก ผมบอกเขาว่าผมไม่สบายใจเลยที่ต้องปล้ำแมตช์นี้ โดยเฉพาะที่ต้องถูกถอดหน้ากาก เขาตอบผมว่าเรย์ นายต้องทำนะนายมีสัญญา ถ้านายไม่ทำก็จะผิดสัญญา นี่คือสิ่งที่เขาบอกผม มันเป็นสัปดาห์ที่เหมือนฝันร้ายของผมเลย แต่เอ็ดดี้บอกผมว่าถ้านายไม่อยากทำเราก็จะไม่ทำ เขาหนุนหลังผมร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลคือ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ตัดสินใจเปลี่ยนแผนในนาทีสุดท้าย เป็นเรย์ที่ชนะและได้แชมป์มาจาก Eddie Guerrero นี่เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ดีเลยว่าเอ็ดดี้เคารพและมีน้ำใจกับเรย์มากแค่ไหน คอยเป็นห่วงโดมินิก ย้อนกลับไปในปี สองพันห้า ช่วงนั้น Eddie Guerrero กำลังเปิดศึกอยู่กับเรย์มิสเทริโอและมีโดมินิกอยู่ในเนื้อเรื่องด้วย ถึงจะเป็นเนื้อเรื่องที่น้ำเน่าเหมือนละครหลังข่าว แต่จนถึงวันนี้แฟนมวยปล้ำทุกคนกลับจำได้ดี ผมจำได้เลยตอนที่ไปถ่ายทำกับเอ็ดดี้ที่สวนสาธารณะ เราถ่ายกันประมาณ ห้าหก take ทุก take เอ็ดดี้จะคอยถามผมว่าเป็นยังไงบ้าง และเขาก็จะคอยให้ขนมกับผม ตอนนั้นผมอยู่ป สาม ทุกคนจะคอยถามผมว่าตกลงใครเป็นพ่อของนายกันแน่ เอ็ดดี้หรือว่าเร ผมก็จะตอบไปว่าต้องเรอยู่แล้วสิ มันเป็นคำถามที่อยู่กับผมมาตลอด ทุกวันนี้ก็ยังมีคนถามผมนะว่าตกลงใครคือพ่อกันแน่ ช่วงที่เอ็ดดี้เปิดศึกอยู่กับเร เอ็ดดี้จะคอยเช็คว่าโดมินิกโอเคไหม เพื่อไม่ให้โดมินิกรู้สึกกดดันมากจนเกินไป ป๋าวินเห็นแววของเอ็ดดี้ตอนอยู่ Radical Eddie Guerrero ย้ายมาอยู่กับ WWE ในปี สองพัน พร้อมกับเพื่อนอีก สาม คนคือดีนมาลิงโก คริสเบนวา เพอร์รี่ซัตเทิล และเปิดตัวด้วยการกระทืบ New Age Outlaw ในศึก RAW วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม คริสเจริโกเคยออกมาเล่าในรายการของตัวเองว่าป๋าวิน คือคนที่เห็นแววของเอ็ดดี้มาตั้งแต่ตอนนั้น ตอนที่ยังไม่มีใครคิดแบบนั้นเลยสักคน สองอาทิตย์หลังจากที่เอ็ดดี้ย้ายมาอยู่กับ WWE พร้อมกับเบนวา ดีนและเพอร์รี่ซัตเทิลเป็นกลุ่ม Radical ผมคุยกับไบรอันกีเวิร์สที่เป็นหัวหน้าทีมเขียนบทในตอนนั้น เขาบอกว่าเราจะมาคุยเรื่องของเบนวากัน เราจะทำงานร่วมกับเบนวา จากนั้นเขาก็บอกว่าผมต้องทำงานกับเอ็ดดี้ ผมบอกว่าได้เลย สบายมาก เขายังบอกอีกว่าวินคิดว่าเอ็ดดี้คือคนที่ถูกเลือก ตอนนั้นเอ็ดดี้ยังไม่ได้เป็นลาติโนฮีทเลยนะ เขายังไม่มีกิมมิคด้วยซ้ำ แต่วินบอกว่าเขาจะกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ ผมถามกลับไปว่าเอ็ดดี้จะดังกว่าเบนวา แซตเทิลและดีนอีกเหรอ แล้วดูสิ่งที่เอ็ดดี้เป็นตอนนี้สิ ต้องบอกเลยว่าป๋าวินเป็นคนที่ตาถึงสุดๆ แม้ว่าตอนนั้นเอ็ดดี้จะยังไม่ได้เป็นลาติโนฮีท แต่ป๋าก็เห็นศักยภาพในตัวของเอ็ดดี้ และเอ็ดดี้ก็กลายเป็นแชมป์ WWE ในไม่กี่ปีต่อมาครับ จอห์นซีนาได้เรียนรู้จากเอ็ดดี้ จอห์นซีนาคือนักมวยปล้ำที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคนหนึ่งของ WWE และตอนนี้ก็หันไปเอาดีกับการเป็นนักแสดงเต็มตัวแล้ว โดยซีนาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ออกมาขอบคุณ Eddie Guerrero ที่คอยแนะนำและให้ความรู้หลายต่อหลายครั้ง ซีนาเคยให้สัมภาษณ์กับคอรีเกรฟ โดยพูดถึงแมตช์ที่ปล้ำกับเอ็ดดี้ที่แอฟริกาใต้ ว่ามีความลับบางอย่างที่ช่วยเขาเอาไว้ในฐานะนักมวยปล้ำ ผมจำได้เลย คำแรกที่เอ็ดดี้พูดคือ ที่นี่มีแค่แกกับฉัน คืนนี้เราเจอกันแน่ เราปล้ำกันประมาณ ยี่สิบห้า นาที ที่สนามเทนนิสกลางแจ้งในแอฟริกาใต้ มันเป็นแมตช์ที่เจ๋งมาก เขาดูพอใจนะ ผมเลยถามไปว่าเอ็ดดี้ ผมได้ยินมาว่ามันเจ๋งมาก ทำไมคุณถึงบอกให้ผมทำแบบนั้นล่ะ เอ็ดดี้เงยหน้าขึ้นมามองผมแล้วพูดว่า เอาล่ะ ฉันจะบอกนายถึงความลับบางอย่างนะ นี่คือสิ่งที่นายควรทำ นี่คือสิ่งที่นายไม่ควรทำ มันเป็นเหตุผลว่าทำไมฉันถึงทำ นายได้ยินมาใช่ไหมว่าพวกเขาชอบ ฉันเองก็เหมือนกัน แต่หุบปากได้ละ อย่าทำอะไรเพราะแค่คิดถึงมัน มันผ่านไปแล้ว นั่นแหละ ผมเลยได้เรียนรู้ถึงการต่อสู้ เอ็ดดี้ เกเรโรไม่ได้เป็นเพียงแค่นักมวยปล้ำที่ยอดเยี่ยมเท่านั้น แต่เอ็ดดี้ยังพร้อมที่จะช่วยเหลือนักมวยปล้ำรุ่นใหม่ ให้สามารถก้าวขึ้นมาสร้างชื่อในอนาคตได้อีกด้วยครับ เอ็ดดี้กับเคิร์ตแองเกิลต่อยกันจริง เจ บี แอล เล่าเรื่องนี้เอาไว้เมื่อต้นปีที่ผ่านมา เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี สองพันสี่ ตอนนั้น เจ บี แอล ใช้ห้องแต่งตัวร่วมกับ Eddie Guerrero และเคิร์ตแองเกิล ที่มาที่ไปของเรื่องนี้มาจากเหตุการณ์ที่เอ็ดดี้ปล้ำกับเคิร์ต แต่ดูเหมือนว่ามีสิ่งผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้นในแมตช์ พอกลับมาถึงห้องแต่งตัวเนี่ยทั้งสองคนก็เลยต่อยกัน เอ็ดดี้ตัดสินใจพุ่งไปรวบขาของเคิร์ต สุดท้ายเป็นจอห์นลอริไนติสที่มาแยกทั้งคู่ ปกติผมจะนั่งติดกับเอ็ดดี้ ผมสนุกที่ได้คุยกับเขา วันนั้นผมก็อยู่ในห้องแต่งตัวตามปกติ ส่วนเอ็ดดี้ก็กำลังปล้ำกับเคิร์ตอยู่บนเวที มันต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นในแมตช์แน่ๆ เพราะพอเอ็ดดี้กับเคิร์ตกลับเข้ามา พวกเขาก็ต่อยกันเลย เอ็ดดี้เนี่ยพุ่งไปรวบขาของเคิร์ต แต่เคิร์ตคือนักมวยปล้ำเหรียญทองโอลิมปิกเลยนะ พวกเขาล้มลงไปที่พื้น ตอนนั้นผมคือคนเดียวที่อยู่ในห้อง จากนั้นพวกเขาก็แยกกัน เอ็ดดี้อยู่ฟากหนึ่งของประตู ส่วนเคิร์ตก็อยู่อีกฟากหนึ่ง จอห์นลอริไนติสเลยปิดประตู และทิ้งให้เอ็ดดี้อยู่กับผมในห้องแต่งตัวเปล่าๆ เอ็ดดี้นั่งลงข้างๆผม เขามองไปที่ประตูและหายใจแรงมาก ถ้าเป็นคุณก็คงได้ยิน ผมมองไปที่เขา เขาก็ยังมองไปที่ประตูเหมือนเดิม ผมเลยพูดกับเขาว่า เอ็ดดี้ ทำไมนายพุ่งไปรวบขาของนักมวยปล้ำเหรียญทองโอลิมปิกแบบนั้นล่ะ เขาตอบผมมาว่า เพราะฉันมันโง่ไง และนี่คือเรื่องราวที่น่าประทับใจส่วนหนึ่งของ Eddie Guerrero ที่นักมวยปล้ำหลายๆคนออกมาเล่าให้เราได้ฟังกันครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ
I, uh, Let me in.